เนี่ยเป็นเขม่า นี่เรามา ทำให้พระสวยงามดังเดิมนะคะ เนื่องจากถูก ไฟไหม้ค่ะ
โดนเขม่านะฮะโดนเขม่าควัน โอ้โหสวยเลยสวยเลย
ทำให้พระท่านสวยเหมือนเดิมนะคะ อันดับแรกสิ่งที่เรานะคะ ได้ก็คือได้ความอิ่มเอิบใจนะ ได้บุญก่อนละนะคะ ที่ที่พระท่านเนี่ยนะคะ กลับมาสวยได้ดังเดิมนะคะ สองก็คือถ้าเป็นอานิสงส์ผลบุญนะคะ ก็จะทำให้ไม่ว่าจะเป็น ผิวพรรณนะคะ หรือว่าร่างกายนะ สุขภาพกายสุขภาพผิวนะคะ ก็จะดีไปด้วยนะ แต่ว่าอันดับแรกที่เห็นที่เห็นตอนนี้นะคะ ก็คือได้ความสบายใจค่ะโอ้โหแบบปลื้มใจมากเลย นะคะ คนที่เป็นเกี่ยวกับ โรคผิวหนังนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับ ร่างกายนะคะ อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เราบูรณะแล้วก็ซ่อมแซมพระเนี่ยนะคะ ก็อานิสงส์ผลบุญก็จะทำให้สุขภาพเราดีผิวพรรณดีสดใสสวยงาม